ดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องของโครงสร้างของพืชนะคะ แต่ในวันนี้เราจะไปศึกษาโครงสร้างใดกันต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เรียนโครงสร้างก็คืออะไรไปแล้วบ้าง โครงสร้างของใบไปแล้ว ลำต้นไปแล้ว รากไปแล้ว ในวันนี้เราก็จะมาดูในส่วนของโครงสร้างหรือว่าส่วนประกอบของดอกกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับส่วนประกอบของดอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนประกอบนะคะ ได้แก่เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบดอก และกลีบเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนประกอบกันเลยค่ะ สำหรับส่วนประกอบของดอกนะคะ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามีทั้งหมด 4 ส่วนประกอบนะคะ ได้มาดู ส่วนประกอบแรกกันเลยก็คือเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ เกสรเพศผู้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในส่วนของกลีบดอกนะคะ ลักษณะเด่นเลยก็คือมีสีสันสวยงาม ทำหน้าที่ในการช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ และส่วนประกอบสุดท้ายก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงโดยส่วนใหญ่มักจะมีสีเขียวนะคะ จะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ยังตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันทีละส่วนประกอบกันเลยค่ะ สำหรับส่วนประกอบแรกก็คือเกสรเพศเมียนะคะ เกสรเพศเมียจะทำหน้าที่ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียถูกไหมคะ ในส่วนของดอกชบานะคะ ตัวอย่างก็คือจะมีรังไข่ และก้านเกสรเพศเมียนะคะ ติดต่อกันนะคะ แต่ยอดเกสรเพศเมียจะแยกออกจากกันนะคะ ส่วนของดอกชบามีรังไข่นะคะ นี่รังไข่ และก้านเกสรเพศเมียอันนี้นะคะ ก้านเกสรเพศเมียติดต่อกันนะคะ แต่ ยอดของเกสรเพศเมียนะคะ จะแยกออกจากกันแบบนี้ โดยเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางของดอกนะคะ อยู่ตรงกลางของดอก ประกอบไปด้วยรังไข่อยู่ด้านล่างสุด เหนือรังไข่ก็จะเป็นท่อยาวนะคะ เรียกว่า ก้านชูเกสรเพศเมียนะคะ ซึ่งจะมีน้ำเหนียวๆอยู่บนยอดนะคะ บนยอดตรงนี้ค่ะ มันจะมีน้ำเหนียวๆอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำเหนียวๆอยู่ ช่วยให้อับเรณูยึดเกาะนะคะ หรือว่าช่วยให้เวลาละอองเรณู เกสร เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อะค่ะมาตกก็สามารถที่จะติดอยู่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะมาดูส่วนประกอบก็คือเกสรเพศผู้นะคะ สำหรับเกสรเพศผู้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในส่วนของดอกชบานะคะ ก็จะมีเกสรเพศผู้อยู่ติดกัน แล้วก็มีหลายอันนะคะ นี่ค่ะ ภาพของเกสรเพศผู้ของดอกชบานะคะ ก็จะมีติดอยู่กับยอด ของเกสรเพศเมียนะคะ ก้านของเกสรเพศเมียเลย มีอยู่หลายอันนะคะ เป็นท่อเล็กๆนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นมีลักษณะคล้ายๆกับหลอดเล็กๆนะคะ ในส่วนของเกสรเพศผู้นะคะ บนปลายหลอดก็จะมีอับเรณูอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คืออับเรณูนะคะ บริเวณนี้เลยคืออับเรณู นะคะ ซึ่งจะบรรจุละอองเรณูอยู่ภายในไอจุดขาวๆเนี่ยค่ะ ก็คือละอองเรณูนะคะสำหรับอะไรนะคะ สำหรับไว้เวลาละอองเรณูไปตกบนยอดเกจุดขาวๆนี้ไปตกบนยอดของเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะเกิดการ ผสมพันธุ์ได้เกิดการปฏิสนธิได้นะคะ ส่วนประกอบถัดไปนะคะ ก็คือกลีบดอกค่ะ ในส่วนของกลีบดอกนะคะ ก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรนั้นยังอ่อนอยู่นะคะ ขณะที่ ดอกนั้นยังเป็นดอกที่ อ่อนๆอยู่นะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ กลีบดอกจะมีสีสันต่างๆ สะดุดตานะคะ บางชนิดมีกลิ่นหอมและบางชนิดมีต่อมน้ำหวานนะคะ ช่วยให้ล่อแมลงหรือว่าพาหะที่จะนำมาผสมพันธุ์กันนะคะ มีสีสันสวยงามเราจำไว้เลย ถ้ามีสีสันสวยงามเราจะเรียกว่ากลีบดอกนะคะ ส่วนประกอบถัดไปก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ เป็นกลีบเล็กๆอยู่ล่างสุดของดอก ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มส่วนของดอกในขณะที่ตูมอยู่หรือว่าอ่อนอยู่นะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่มันยังเป็นดอกที่อ่อนอยู่ ก็จะมีกลีบเลี้ยงมาห่อหุ้มอยู่นะคะ ป้องกัน แมลง ป้องกันจากศัตรูต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงก็จะมีสีเขียว แล้วแต่ชนิดของพืชชนิดของดอกไม้นะคะ แต่จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ อยู่ติดกับฐานรองดอกเลยนะคะ กลีบเลี้ยง อันนี้ค่ะ กลีบเลี้ยง นี่นะคะ มันก็ห่อหุ้มในตอนที่ดอกยังตูม ดอกยังอ่อนอยู่นะคะ กลีบเลี้ยง ค่ะหลังจากที่เรารู้ส่วนประกอบทั้ง4ส่วนของดอกไม้ไปแล้วนะคะ ก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างคะ เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย กลีบเลี้ยง และกลีบดอกนะคะ เราก็จะสามารถนำส่วนประกอบทั้ง4ส่วนนะคะ มาใช้แยกชนิดของดอกได้ค่ะ มาดูเกณฑ์แรกกันเลยนะคะสำหรับเกณฑ์แรกนะคะ เราจะใช้ส่วนประกอบของดอกนะคะ เป็นเกณฑ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีดอกชนิดหนึ่งนะคะ มี องค์ประกอบ มีส่วนประกอบครบทั้ง4ส่วนเลยใน1ดอกนะคะ ก็จะ เขาจะเรียกว่าดอกสมบูรณ์ หรือว่าดอกครบส่วนนะคะ ใน1ดอกมีทั้งกลีบเลี้ยง มีทั้งกลีบดอก มีทั้งเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกเดียวกันเลยนะคะ อย่างเช่น ดอกชบาถูกไหมคะ มีทั้ง4ส่วนประกอบเลย ก็จะเรียกว่าดอกสมบูรณ์ หรือว่าดอกครบส่วนนะคะ ในส่วนของดอกไม่สมบูรณ์ หรือดอกไม่ครบส่วนนะคะ ก็จะขาดส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งไปนะคะ ก็จะทำให้ เป็นดอกไม่ครบส่วนนะคะ ขาดกลีบเลี้ยงไป หรือว่าขาดเกสรเพศผู้ หรือว่ามีเกสรเพศเมียเพียงอย่างเดียวนะคะ เราก็จะเรียกว่าดอกไม่ครบส่วนนะคะ อีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ เราจะใช้ เกสรเพศผู้และเพศเมียเป็นเกณฑ์นะคะ โดยจะแบ่งได้เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ดอกสมบูรณ์เพศก็จะมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เราจะเรียกว่าสมบูรณ์เพศนะคะ สมบูรณ์เพศสามารถสืบพันธุ์แล้วก็ปฏิสนธิภายในดอกเดียวกันได้เลยค่ะ อีกชนิดนะคะก็คือดอกไม่สมบูรณ์เพศนะคะ จะมีเกสรเพศเมียหรือว่าเกสรเพศผู้อยู่คนละดอกกันค่ะนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นส่วนประกอบของดอกนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบหรือว่ากี่รอบก็ได้นะคะ จนกว่าจะเข้าใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ